สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับมากันต่อครับกับเจ้ารถตู้ VENTURY นะครับไปดูกันว่าขั้นตอนต่อไปเนี่ยไปถึงไหนกันแล้ว ไปดูกันครับ นี่นะครับตอนนี้เจ้า VENTURY ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จสวยงามนะพร้อมส่งมอบวันนี้ก็วันที่สามเมษายน สามเมษายนนะครับ เสร็จเรียบร้อย สวยงามสวยงาม VENTURY นะครับ VENTURY จากตัวโฉมแรกนะคันนี้เป็น VENTURY โฉมแรกนะครับเป็นปีศูนย์เจ็ดนะ นะแปลงเป็นสองพันสิบสี่นะครับ ก็สวยงามนะแจ่มแมวแจ่มแมว เนียบเลยนะครับเนียบเลยนะ สีก็เป็นสีเอาผาดนะครับเป็น สาม คิว สาม นะเบอร์ ประมาณนี้นะครับก็จะเงาเงาวับๆหน่อยอันนี้ฝาฝากระโปรงก็เปิดไว้นะ ก็จะเป็นแบบเงาเงาหน่อยนะออกจะเงาเงาดูดีสวยงามนะครับ ภายนอกภายในก็คันนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่ เอ่อ นี่นะครับ ภายในเขาก็จะเป็นเบาะหุ่นยนต์นะหุ่นยนต์ ใช่ไหม หรือเขาเรียกอะไรแล้ว เบาะ custom นะครับ custom เอ่อคันนี้เขาลูกค้าซื้อมือสองมานะครับแล้วก็มาบิ้วใหม่นะ เป็นเครื่องเบนซิน ดูดีเลยนะครับดูดีเลยว้า รูปลักษณ์ภายนอกภายในนะครับ เดี๋ยวล้อเนี่ยปกติลูกค้าจะไม่ใส่ล้อนี้นะครับเดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปก็ จะไปเปลี่ยนนะไปเปลี่ยน ด้านหลังก็เป็นใส่ดาบนะปกติของรุ่นนี้ก็จะมีตัว เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ไอ้ถ้วยเป็นโครเมียมตรงนี้นะขอกรอบป้ายทะเบียนนะครับลองลองลองป้ายทะเบียนก็อุดนะอุดอุดรูหมดเลยนะครับสปอยเลอร์หลังก็อุดรูแล้วก็ไม่ใส่นะใส่ป้ายทะเบียนธรรมดาเสร็จแล้วก็ เอาดาบท้ายมาใส่เป็นสีดำด้านนะครับดำด้าน ดูดี นะ คันนี้เคมเคมสีมารอบคันนะครับรอบคันเออ เป็นแบบนี้นะครับคือคันนี้เคมมาแล้วก็ส่วนต่างนะครับส่วนต่างต่างหากในการเปลี่ยนสีนะเพราะว่าในการเคมสีเนี่ย เขาทำจากภายนอกนะครับประกันก็จ่ายผมจะทำสีภายนอกแต่ว่าเมื่อเราเปลี่ยนสีแล้วเนี่ย ผมก็ต้องรื้อประตูมาพ่นภายในประตูอะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมองภาพไม่เห็นนะครับพ่นวงกบประตูอย่างเงี้ยนะครับ ไล่พ่นวงกบประตูด้านในเพราะด้านในนี่ก็อีกอีกราคาหนึ่งนะครับของประกันก็อีกรายการหนึ่งนะวงกบประตูอย่างนี้แล้วก็ ภายในประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า ถ้าถ้าเป็นแผลขูดขีดมาซ่อมมาไอ้แจ้งเคลมมาเนี่ย แผ่นเนี้ยก็คือ ชิ้นนอกนะครับชิ้นนอกทำสีชิ้นนอกเฉยๆเนี่ยเปลือกนอกเฉยๆเนี่ยก็อีกราคาหนึ่งนะครับสำหรับเจ้า งานประกันสำหรับงานประกันแต่ว่าถ้าเป็น ถ้าเราจะกลับสีเลยเนี่ย ที่มันไม่เป็นสีเดิมเนี่ย ก็ต้องทำภายในด้วยนะครับภายในก็จะเป็นสีอย่างนี้นะ ก็ต้องพ่นสีรื้อออกหมดเลยนะครับ ก็จะมีค่าแรงค่ารื้อออกมาค่าทำสีออกมานะครับ อ๋อ แล้วก็ วงกบประตูอย่างเงี้ยนะครับ โอ้สวยงามเงาวิบวับวิบวับเลย นะคันนี้ ก็จะเป็นพวกวงกบตรงนี้ท่อนนี้ก็ต่างหากนะครับวงกบประตูนี้ กบประตูนี้ก็อีกต่างหากหนึ่งนะ เห็นไหม นะครับแล้วก็ ในประตูนี่อีกนะ ภายในประตูอย่างเงี้ย นะก็อีกราคานะครับก็ต้องคิดเงินเพิ่มนะครับเพิ่มเพิ่มนอกเหนือจากงานเคลมประกันนะครับเคลมประกันประมาณนี้นะครับอย่างอย่างคันนี้ คันนี้ก็ เอ่ออย่างรางเนี้ยรางคันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เคลมมานะครับก็ต้องคิดเงินเพิ่มกับลูกค้าไปนะตัวราง ต่างหากอีกนะครับแล้วก็มีกันชนท้ายกันชนท้ายก็เป็น งานทำสีนะครับทำสี ชนท้ายต่างหากนะครับ ก็เพิ่มสเกิร์ตนี่ก็เพิ่มไปนะครับ อย่างอุดอุดรู รุ่นนี้ก็จะมีคิ้วนะเป็นคิ้ว คิ้วต้องต้องอุดรูคิ้วกันเบียดเขานะครับก็เพิ่มอีกนะครับส่วนต่างจากคันนี้ก็อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าเกือบ สองหมื่น เกือบ สองหมื่น นะครับเพิ่มจากการเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสี นะครับจากสีขาวเป็นสี แดงนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ สวยงามสวยงามนะ ได้กันชนหน้าแต่ง กันชนหน้าใหม่แต่งนะครับแล้วก็ นี่ครับกันชนหน้าใหม่แต่งแล้วก็สปอตไลท์แต่งไฟหน้าลูกแก้วนะครับแล้วก็หน้ากระจังแต่งนะลิ้นหน้าแต่งนะ ต่างจากโฉมเดิมมากเลยนะครับตอนนี้นะ สวยงามสวยงามรถตู้คอมพิวเตอร์คันนี้ ลงตัวนะครับลงตัวเอ้ยไม่ใช่คอมพิวเตอร์สิ <laughs> ก็จะเป็นอ่า VENTURY VENTURY นะครับ VENTURY สวยงามลงตัวนะครับลงตัวที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับดูดีดูดีขาแต่ล้อไม่เข้ากันแค่นั้นเองนะ <laughs> ก็โอเคนะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับคันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับปิด อี พี นี้นะสำหรับเจ้า VENTURY นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามรถรุ่นคันต่อๆไปกันแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย